ปางค่ะ ทางหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี และผู้ตรวจราชการกระทรวง ลงพื้นที่จังหวัดลำปาง ติดตามผลการดำเนินงานการบริหารจัดการป่าชุมชน การแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ที่ป่าชุมชนบ้านต้นต้องตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปาง นายพีระทองโพหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 15 พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชน ติดตามผลการดำเนินงานการบริหารจัดการป่าชุมชน การบริหารจัดการคาร์บอนเครดิต ร่วมกับป่าชุมชน และการดำเนินการแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ของจังหวัดลำปาง โดยมีนายพัชระศรีมาเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนให้การต้อนรับค่ะ
คณะผู้ตรวจราชการได้เยี่ยมชมการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ชุมชนต้นแบบหมู่บ้านปลอดการเผาบ้านต้นต้องนะครับซึ่งได้ทำงานแบบมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ มีการบริหารจัดการดูแลทรัพยากรธรรมชาติในเขตป่าพื้นที่รับผิดชอบ ที่เป็นป่าชุมชนกว่า 2,700 ไร่อย่างเป็นระบบ มีการบริหารจัดการแหล่งน้ำพื้นที่ป่าและพื้นที่ชุมชนทำฝายอนุรักษ์แหล่งน้ำปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว เฝ้าระวังดูแลพื้นที่ให้ปลอดจากการเผาและบริหารให้มีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ให้เป็นไปอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะป่า